สวัสดีค่ะทุกคนคอนเสิร์ต BORNPINK ที่ไทยก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่างสวยงามด้วยระบบแสงสีเสียงที่จัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าอากาศจะร้อนมากๆ เหงื่อท่วมเลยนะคะ แต่ก็ยังทำการแสดงได้ดีอย่างมืออาชีพเลยค่ะ มีสำนักข่าวเกาหลีรายงานว่ามีผู้เข้าชมคอนเสิร์ต BORNPINK ทั้ง 2 วันอยู่ที่ 85,000 คนค่ะ ตกวันละ 40,000 กว่าๆ 40,000 บวกๆเลยนะคะ สอดคล้องกับทางฝั่งผู้กำกับคอนเสิร์ต BORNPINK ที่ได้โพสต์รูปภาพนี้ค่ะ ได้ระบุจำนวนคนดูของเมื่อคืนนี้ลง IG นะคะว่ามีประมาณ 50,000 คน โอ้โห เยอะมากๆนะคะ แต่ละวันก็ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 นะคะ ต่อวัน เยอะมากๆนะคะ เกือบจะแสนคนเลยนะคะ ทั้ง 2 วันเนี่ย แฟนคลับบัตรหลุมคือสู้ชีวิตมากจริงๆค่ะ ตัวเลขเยอะมากก็จริงค่ะ แต่ก็มาด้วยการยืนเบียดเสียดกันนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยเป็นลมเยอะมากๆทั้ง 2 วันเลย ซึ่งมันก็ไม่น่าภาคภูมิใจเท่าไหร่นะทุกคนว่าไหมล่ะคะ เพราะว่าอยากจะภาคภูมิใจว่าเอ้ยคนเยอะนะบ้านฉันคนเยอะมากๆ แต่ว่ามันยืนเบียดกันค่ะ แล้วก็โซน B เนี่ยโดนบังด้วยนะคะ หลายๆคนเห็นระบบการจัดการของผู้จัดแล้วเนี่ย ก็เล่นเอาเข็ดกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน เมื่อวานนี้นะคะ DJ Snake DJ งูนะ ก็มาลงสตอรี่ไปดูคอนเสิร์ต BLACKPINK ด้วยนะคะ นั่ง BTS ไปเลยค่ะ แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปหลังเวทีกับสาวๆ BLACKPINK ด้วย ก็รอดูรูปกันได้เลยค่ะ ว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคะ เก็บตกในช่วง Encore เมื่อคืนนี้นะคะ
เรื่องราวรู้สึก
ลิซ่าก็มีการบอกความในใจกับแฟนๆชาวไทยนะคะ
โชคดีมากๆที่
บอกว่ารู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มาแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย
ได้ แสดง คือยังไงเดียวพูดยังไงดีคือ ทุกๆครั้งที่ได้แสดงคอนเสิร์ตหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
เพราะว่าสถานการณ์ที่ไทยเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
โชคดีมากๆเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่สุดท้ายวันนี้เนี่ยก็ได้แสดงก็ดีใจมากๆค่ะ
สถานการณ์มันจะเป็นยังไง แต่ พอวันนี้ได้แสดงวันนี้โหดีใจมากเลยอะแบบ
เพราะว่าอยากจะแสดงให้เต็มที่ให้เป็นที่ประทับใจของทุกๆคน
เฮ้ยในที่สุด
อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความทรงจำดีๆค่ะแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด
เราก็ได้แสดงตอนแรกมันก็แบบ เออ เพราะว่าแบบสถานการณ์มันไม่ค่อยโอเค
6-7 ปีค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้เจอกันมา 2ปีถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราได้ใช้เวลาช่วงหนึ่งด้วยกัน
ก็เลยอยากจะทำโชว์นี้ทุกครั้ง
เป็นกำลังใจเป็นแรง support ให้กันและกัน
ให้เต็มที่แล้วก็
ขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นที่ประทับใจของทุกๆคน
นี่ก็คือความในใจของลิซ่านะคะ
อยากให้ทุกคนมีความทรงจำดีๆกับพวกเรา
ทุกคนน่ารักมากนะคะซึ้งมากด้วยนะคะ
ก็
น้องพูดได้ดีมากค่ะ touch ใจหม่ามีมากปิดท้ายด้วยการมาบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ คอยอยู่ด้วยกัน มาตลอด เป็นกำลังใจ เป็นแรง support ให้กันและกัน
See you soon ก็มานะ
ขอบคุณ
มันก็มีอยู่
มากๆค่ะ
2 แบบนะคะ 1 หมายถึงงาน Dentiste ที่จะจัดขึ้นวันนี้ค่ะ
แล้วก็
2 See you soon นั่นหมายความว่าคอนเสิร์ต
เรา จะได้เจอกันเร็วๆนี้
Encore ที่เป็นคอนเสิร์ตปิดท้ายในการทัวร์คอนเสิร์ตนะคะทุกคน โดยจะมีการแสดงซ้ำ1เมืองค่ะ และขอให้ที่นั่นเนี่ย YG และ BLACKPINK เลือกประเทศไทยด้วยนะคะ ให้จัดที่สนามราชมังคลาด้วยยิ่งดีค่ะ เตรียมรอเลยว่าคำว่าเราเจอกันของลิซ่าเนี่ยคืองานอะไรนะคะ ล่าสุดเช้านี้นะคะ สามสาว จีซู เจนนี่ โรเซ่ก็เดินทางถึงโซลเรียบร้อยแล้วนะคะ บิน private jet กลับไปเลยนะ ถึงแล้วอย่างปลอดภัยค่ะ เมื่อคืนก็อากาศร้อนๆอยู่เลยค่ะทุกคนเช้ามาอากาศหนาวที่โซลเนี่ย 5 องศาเลยนะ ปรับสภาพร่างกายยังไงก่อน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนลิซ่าก็ยังอยู่ไทยต่อค่ะ เพราะว่ามีร่วมงานเดนทิสเต้วันนี้ประมาณ 6 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ และคงใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัว แล้วน้องก็จะบินไปเจอกับ member ที่ฮ่องกงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นประเทศที่จะแสดงคอนเสิร์ตในเมืองต่อไป แสดงถึง 3 รอบกันเลยทีเดียวค่ะ รู้สึกว่าฮ่องกงเนี่ยชนะเลิศมากเลยนะ แต่สาวๆ BLACKPINK ก็คือต้องสู้กันนิดนึงนะคะ เพราะว่า 3 วันรวดเลยนะคะ ดีใจกับลิซ่ามากๆอะที่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ ก็ขอให้น้องเนี่ยมีความสุขมากๆ กินอาหารอร่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตงานเดนทิสเต้ที่ไปมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ